สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะที่รัก นะคะ ภาพชัดเสียงชัดสัญญาณชัดไหมเอ่ยนะคะ แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวขอเช็คเสียงก่อนนะคะ อ่ะนะคะ มาฟังเพลงกันก่อนเนาะ เร็วๆนี้เนาะจะได้ฟังนะคะซิงเกิลใหม่ของแม่ครูนะคะ ทำอะไรก็ดีไปหมด ชีวิตก็เลยสด ดีไปหมดสดไปทุกอย่าง
เราคนโชคดี ไม่เดินหลงทางความสุขเราสร้าง
โอ้ยโอ้ยโชคดี
คิดดีทำดีมีความสุข
อ่ะ
สุขอุรายิ่งทำยิ่งมีทำถูกวิธีแบบมีEQ และง่ายง่ายชิวชิวพกโชคชะตามาด้วย ขอให้รวยเงินขอให้รวยง่ายขอให้รวยไวขอให้รวย
ให้รวยขอให้รวยในเงินทอง
มากมาย
รวยด้วยน้ำใจและมีสุขอุรา เบิกบานใจมีสุขนักหนา
ด้วยกันลุกขึ้นมาสร้างชะตาให้ตัวเอง ชะตาขาขึ้นชีวิตสุดปังไม่มีใดขวางคนกำลังเฮง ดีไปหมดสดทุกอย่างมาถูกทางทำเองรวยเอง ไม่ต้องทุกข์เจ็บปวดเสียใจร้องไห้ฟูมฟายมันน่าเซ็งอะ อย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง แล้วเมื่อไรจะมีแห่งกับเขา ขอให้รวยเงินนะขอให้รวยง่ายขอให้รวยไวขอให้รวยให้รวยขอให้รวยด้วยเงินทองมากมายรวยด้วยน้ำใจและมีสุขอุรา เบิกบานใจมีสุขหนักหนาด้วยการลุกขึ้นมาสร้างชะตาให้ตัวเอง ชะตาขาขึ้นชีวิตสุดปังไม่มีใดขวางคนกำลังเห็น ดีไปหมด สดทุกอย่างมาถูกทางทำเองรวยเอง ไม่ต้องทุกข์เจ็บปวดเสียใจร้องไห้ฟูมฟาย มันน่าเซ็งอะอย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง
หนึ่งผลงานเพลงเริ่มเลยเนาะนะคะเนาะถ้าใครที่เข้ามาย้อนหลังก็นะคะ
แล้วเมื่อไรจะมีแห่ง
ขอขอบคุณทุกคนนะคะเนาะนะคะมาส่งต่อสิ่งดีๆให้กับทุกคนจริงๆนะคะ
กับเขา ชะตาขาขึ้น ชีวิตสุดปัง
อยากให้ทุกคนนะคะมีชีวิตที่ดีเนาะนะคะชะตาขาขึ้นแล้วก็นะคะมีความสุขในการใช้ชีวิตนะคะในทุกๆวันนะคะเนาะนะคะ
ไม่มีใดขวางคนกำลังแห่ง ดีไปหมด สนทุกอย่าง
ไม่ได้ต้องการอะไรเลยนะคะขอให้ทุกคนนะคะมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูไปด้วยกันนะคะเนาะ
มาถูกทางทำให้รวยเอง ไม่ต้องทุกข์เจ็บปวดเสียใจแล้วร้องไห้ฟูมฟาย
ร้องให้ฟูมฟ้า มันน่าเซ็งอะ
มันน่าเซ็งอะ อย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง แล้วเมื่อไรจะมีแห่งกับเขา อย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง
แล้วเมื่อไหร่จะมีให้
มีแห่ง
กับเขา นะคะ เรามาพูดาวกันเนาะนะคะ จะมาแบบสั้นๆนะคะในทุกๆวันนะคะเนาะนะคะ สวัสดีค่ะนะคะสวัสดีกัลยาณมิตรทั่วโลกนะคะโค้ชสำอางปาฏิหาริย์แห่งชีวิตนะน้องสำอางนะพี่สำอางจะเรียกอะไรก็ได้นะคะตามสบายตามสะดวกนะคะวันนี้นะคะมาแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับทุกคนนะคะเนาะหัวข้ออะไรเอ่ย <laughs> ในการนะคะลุกขึ้นมารับผิดชอบชีวิตหนึ่งคนหนึ่งรับผิดชอบชีวิตนะคะวันนี้นะคะ น้องสำอางรับผิดชอบโดยการนะคะเปลี่ยนนะคะความคิดตัวเองนะคะลงมือทำในสิ่งที่ไม่เคยทำนะนั่นก็คือออกมาแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับทุกคนนะคะเนาะนะคะ เราเปลี่ยนแปลงอะไรได้เราก็นะคะออกมาส่งต่อออกมาบอกต่อนะคะว่านะคะ ชีวิตเราดียังไงนะคะ แม้วันนี้นะคะบางคนยังมองไม่เห็นนะคะว่าเราเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างน้อยๆนะคะเราได้ออกมาส่งต่อความสุขให้ทุกคนนะคะมันก็คือสิ่งที่เรานะคะปรารถนานะคะให้ทุกคนนะคะใครที่ได้พบเจอเรานะคะก็ขอให้มีความสุขความเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูในหน้าที่การงานนะคะคิดสิ่งใด ปรารถนาสิ่งใดนะคะรับผิดชอบโดยการลงมือทำเนาะนะคะวันนี้นะคะหนึ่งคนหนึ่งชีวิตหนึ่งคนหนึ่งการลงมือทำนะคะเนาะมันไม่สายนะคะถ้าเราตั้งเป้าหมายไว้แล้วเรา ยังมองว่า นะคะมันยังไกลเป้าหมายอยู่หรืออะไรมันไม่ถูกหรือมันไม่มีคำว่าถูกหรือมันไม่มีคำว่าผิดนะสำหรับในแต่ละคนนะสำหรับในแต่ละเป้าหมายที่เราตั้งไว้เนาะนะคะแต่วันนี้นะคะ การตั้งเป้าหมายของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเนาะคะบางคนมีนะคะรายวันรายเดือน รายวันรายสัปดาห์รายเดือนหรือรายปีเนาะนะคะแล้วแต่ใครจะตั้งเป้าหมายอย่างไรเนาะนะคะแต่วันนี้นะคะ ไม่มีอะไรผิดหรือไม่มีอะไรถูกนะคะเนาะ มันแล้วแต่นะคะนานาจิตตังนะคะแต่วันนี้นะคะ การที่เรานะคะลุกมารับผิดชอบชีวิตของตัวเองนั่นก็คือ ลุกขึ้นมานะคะบางคนนะนะคะ หน้าโทรมนะคะไม่ได้ไปทำงานแต่เลี้ยงลูกอยู่บ้านนะคะเหมือนน้องสมายเองนะคะลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองนะคะ เปลี่ยนแปลงโดยการทำให้ตัวเองมีความสุขนะคะจากแต่ก่อนนะคะหุ่นหัวเสียก็เปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองนะคะจากหุ่นหัวเสียเนาะนะคะเป็น มีความสุขร่าเริงเบิกบานและดีอยู่ในลูกของตัวเองนะคะแล้วก็ มันจะส่ง มาทางสีหน้าแววตาความรู้สึกนะคะสวัสดีค่ะ ขอดอกเอื้องนะคะสวัสดีค่ะนะคะสวัสดีนะคะนะคะเรารับผิดชอบโดยการ สร้างสุขให้กับตัวเองก่อนนะคะสร้างสุขให้กับตัวเองแล้วก็นะคะแผ่ให้คนรอบข้างนะคนในครอบครัวนะคะ พี่ป้าน้าอาของเรานะคะ ลูกนะสามีนะคะ เขาก็ได้รับสิ่งดีๆจากการที่เรานะคะเปลี่ยนแปลงชีวิตเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะเนาะ ถ้าเรามีความสุขแล้วนะคะเงินมันสามารถดึงดูดได้นะคะ ถ้าเราเปลี่ยนแปลงความคิดนะคะและวิธีการจะตามมาหาเราทันทีนะคะถ้าใครได้เรียนรู้นะคะนะเรียนรู้จะรู้นะคะว่านะคะทุกๆคลิปเลยนะคะแม่ครูจะให้เปลี่ยนแปลงที่ความคิดก่อนนะคะแล้ววิธี ถ้าเราเอาสมองของเราออกไปแล้วเอาสมองของคนที่สำเร็จนะคะมาใส่หัวเรานะคะ เราก็จะสำเร็จเหมือนเขานะคะเราอยากเป็นแบบไหนเราปรารถนาแบบไหนนะคะเราก็เอาสมองของคนนั้นมาใส่ของเรานะคะแล้วก็เปลี่ยนที่วิธีคิดก่อนวิธีการจะตามมานะคะวันนี้ อยากจะขอขอบพระคุณนะคะแม่ครูสิตานะคะที่นำคำสอนดีๆนะคะทำให้เรานะคะเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะพลิกชีวิตนะคะไปในทางที่ดีนะคะเนาะ การที่เรานะคะมีความสุขความสุขคือกุญแจแห่ง กุญแจไขทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่เราปรารถนานะคะเนาะถ้าเราไม่มีความสุข เราจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือเราลงมือทำอะไรไปด้วยความที่เราไม่ได้รักเลยไม่ได้รักไม่ได้ศรัทธาในสินค้าผลิตภัณฑ์หรือต่างๆที่เรานะกำลัง ให้บริการนะคะเนาะ มัน เขาเรียกอะไร เรารู้นะคะว่ามันเป็นอย่างไรเนาะนะคะทุกคนรู้เนาะนะคะ ถ้าเราทำไปด้วยความไม่ได้รักไม่ได้ศรัทธาไม่ได้อะไรเลยนะคะเนาะทำไปแบบวันๆนะคะทำไปแบบให้มันหมดวันไปนะคะ ผลลัพธ์มันก็จะได้มาแบบนั้นนะแต่ถ้าวันนี้นะคะเราเชื่อมั่นเชื่อมือเชื่อถือเชื่อใจแล้วก็เราลงมือทำด้วยความสุขนะคะ วันนี้บะ ยังไม่เป็นวันของเรานะคะแต่พรุ่งนี้นะคะต้องเป็นวันของเราแน่นอนนะคะทำทุกวันให้เป็นวันสุดท้ายนะที่เรา อยู่ในโลกใบนี้นะคะทำทุกวันนะคะให้วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เราอยู่ในโลกใบนี้นะคะ ถึงใครจะบอกว่านะคะมันเป็นการเพ้อฝันนะคะเพ้อเจ้อนะแต่สิ่งหนึ่งเลยที่เราได้นะคะคือความสุข ความสุขที่หลายๆคนอาจจะไขว่คว้ามันอยู่นะคะบางคนคิดนะคะว่าฉันไม่มีความสุขฉันมีแต่ความทุกข์คุณก็จะได้สิ่งนั้นนะคะแต่วันนี้จะดีกว่าไหมถ้าเราคิดว่านะคะเรานะคะมีความสุขแล้วก็เผื่อแผ่ให้คนรอบข้างนะคะมีความสุขไปกับเราด้วยเนาะนะคะและ การที่เรานะคะเนาะได้ออกมาส่งต่อแบบนี้นะคะ แต่ก่อนเคยแชร์เรื่องราวข่าวไม่ดีไปนะคะแล้วมีความรู้สึกว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองพอเรามันเป็นกฎแห่งการสะท้อนกลับเนาะนะคะพอเรานะคะพูดหรือว่าแชร์แต่เรื่องราวที่มันไม่ดีออกไปนะคะมันจะสะท้อนกลับมาหาเราแต่วันนี้ถ้าเราแชร์แต่เรื่องราวดีๆนะคะแชร์แต่ประสบการณ์ดีๆแชร์แต่เรื่องราวที่มัน ไม่ใช่เรื่องราวข่าวลบอะมันเป็นอะไรที่มี ผลนะคะ แชร์แต่เรื่องราวดีๆนะคะแชร์แต่สิ่งดีๆแชร์แต่ประสบการณ์ดีๆแชร์แต่ อะไรที่มันดีๆเนาะนะคะแล้ววันนี้นะผลที่มันได้นะคะ หนึ่งเลยแหละเรามีความสุขนะคะแล้วก็ สองนะคะผลที่เราได้นะคะเราส่งอะไรออกไปนะคะกฎแห่งการสะท้อนกลับนะจะสะท้อนกลับมาหาเรานะคะเราส่งแต่เรื่องดีๆนะคะเราก็จะได้แต่เรื่องราวดีๆนะคะกลับเข้ามาหาเราโดยทันทีโดยฉับพลันทันใดนะคะแต่ไม่ใช่ว่าส่งออกไปแล้วเราคาดหวังหรือเรารอคอยว่าใครจะมารักและสนับสนุนเรานะคะไม่นะคะแต่เราจงส่งออกไปด้วยใจบริสุทธิ์นะคะเนาะใครจะรับก็ ใครไม่รับก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะมันเป็นสิทธิ์ของเขาแต่ใคร ที่รับก็อนุโมทนาบุญไปกับเขาด้วยนะคะเนาะนะคะขอให้เขานะคะมีแต่สิ่งดีๆนะคะเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูไปอยู่กับนะคะครอบครัวของเขานะคะไปอยู่กับในชีวิตของเขาเนาะ ในที่นี้นะคะการที่เรานะคะโปรแกรมนะคะสิ่งดีๆนะคะส่งต่อแต่เรื่องราวดีๆออกไป เราต้องลงมือทำ เนื้องานด้วยนะคะบางคนบอกว่ากฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดหรืออะไร กฎจักรยานกฎจักรวาลหรืออะไรนะคะมันคือกฎแห่งกรรมกฎแห่งการสะท้อนกลับกฎมันจะแตกย่อยออกไปนะคะแต่ พระพุทธศาสนาของ ศาสนาของทุกศาสดาศาสดาของทุกศาสนาน่ะนะคะเขาจะพูดถึงเกี่ยวกับกฎแห่งกรรมกฎแห่งอะไรนี้นะคะอ่ะไปดูแก่นทุกศาสนานะคะจะสอนให้คนเป็นคนดีนะคะทำดีแล้วเป็นความชั่วศาสนาคริสต์ก็นะคะสอนอะไรให้มีแต่ความรักความบริสุทธิ์อะไรประมาณนี้เนาะนะคะ ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเลยทุกศาสนาของทุกศาสนานะคะจะสอนให้เรานะคะเป็นคนดีอะคะ มีแต่ความบริสุทธิ์นะให้คนอื่นนะคะเนาะวันนี้นะคะอยากบอกว่านะคะการที่เราออกมาส่งต่อแต่สิ่งดีๆให้กับทุกคนนะคะมันเป็นอะไรที่ดีเนาะนะคะถ้าวันนี้เราแชร์แต่เรื่องราวอะไรไม่ดีไปนะคะแล้วมีคนคนหนึ่งนะคะเขาคิดไม่ตกนะ เขาไม่มีทางออกนะคะเขาอะไรไปนะสมมติเราแชร์ไปว่า อยากตายอะไรเงี้ยนะคะแชร์เข้าไปนะคะแล้วคนที่เขาอ่านนะคะเขาโอ้ถ้าเขาไม่มีทางออกแล้วมันเป็นกลายเป็นอะไรที่มันเป็นบาปบริสุทธิ์ไปเลยนะคะแต่วันนี้จะดีกว่าไหมถ้าเราแชร์แต่สิ่งดีๆนะคะนะคะโพสต์ก็โพสต์แต่ข้อความดีๆนะคะคนที่เขาอ่านนะคะเขาก็มีความสุขเนาะนะคะคนที่เขาอ่าน เขาก็เหมือนมีพลังในการไปต่อนะคะ มีพลังในการไปต่อมีพลังในการ ลงมือทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มัน ทำให้ชีวิตพลิกนะคะแม่ครูสิตาจากติดลบ10 ล้านนะคะมีเงินติดตัว20 บาทแต่แม่ครูรวยรอดนะคะเพราะการอธิษฐานจิตนะถ้าฉันรอดฉันจะช่วยเหลือผู้คนนะซึ่ง นับ ตั้งแต่วันนี้ตั้งแต่วินาทีนี้4 ปีแล้ว4 ปีกว่าๆแล้วนะคะแม่ครูยังไม่หยุดออกมา ให้สิ่งดีๆกับทุกคนเลยนะคะ คอร์สแคมป์สัมมนาฟรีเยอะแยะนะคะแล้วก็ใครที่เรียนรู้แล้วก็รับเอานะคะเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะ อย่างน้อยๆที่ได้เลยแหละนะคะเงินน่ะมันได้อยู่แล้วนะคะความสุขนะที่เราใช้ชีวิตในแต่ละวันแล้วก็เราจะบางคนนะคะเอามาพลิกนะคะในการใช้ ในธุรกิจของเรานะคะเนาะเอามาใช้บางคนทำงานประจำอยู่ก็มีรายได้เพิ่มจากการเปิดรับการไหลของเงินนะคะเนาะเพราะว่าโลกทุกวันนี้นะคะมันไร้พรมแดนเนาะนะคะแล้วก็ใครที่มีโทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวเนาะก็สามารถสร้างรายได้ได้แบบเป็นกอบเป็นกำจากการทำโทรศัพท์ บางคนเป็นยูทูบเบอร์บางคนเป็น TikToker บางคนนะคะสร้างเพจสร้างอะไรนะคะมีเงินหลั่งไหลเข้ามานะคะคุณจะดูได้ที่เราไปติดตามเขาเยอะๆนะคะเนาะนะคะรายได้เขาเยอะมากนะคะเนาะจากการที่เรา ไปดูไป F สินค้าไปทำอะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับ นะคะวันนี้เราจะเปิดใจในการเรียนรู้ลงมือทำนะคะ ไหมนะคะเนาะนะคะ แต่ละคนจะมีบุคลิกหรือ แต่ละคนจะมีบุคลิกหรือ อะไรต่างๆแตกต่างกันไปนะคะมันแล้วแต่ใครรักใครชอบใครศรัทธาใครจะลงมือทำอย่างไรไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะวันนี้นะคะแต่ เราต้อง ลงมือทำรับผิดชอบลงมือทำนะคะด้วย มาแบ่งปันเรื่องราวดีๆ แล้วก็มาแล้วแต่นะคะ ว่าใครจะรับไม่รับเอานะคะเนาะถ้าใครรับก็อนุโมทนาบุญด้วยนะคะเนาะนะคะ สิ่งดีๆตามมาหาเราแน่นอนนะคะเนาะนะคะน้องสำอางเป็นคนหนึ่งที่เปลี่ยนชีวิตนะคะ จากการที่ได้เรียนรู้นะคะ กับแม่ครูสิตานะเปลี่ยนแปลงชีวิตยังไงนะคะ เงินทองนั้น นะคะ แม้แต่นะคะ มันมาแบบง่ายๆสบายๆนะคะ แม้แต่เราขายสินค้านะคะ ชิ้นหนึ่งสองชิ้นเราก็ซาบซึ้งใจนะคะ นะคะ แล้วมันจะเพิ่มพูนพอกพูนทวีคูณขึ้นมานะคะ เองนะคะ วันนี้ถ้าเราสำนึกรู้คุณนะคะ ในทุกๆสรรพสิ่งนะคะ สิ่งดีตามมาหาเราแน่นอนนะคะ วันนี้ก็ออกมาส่งต่อสิ่งดีๆให้กับทุกคนนะคะเนาะใครที่มาย้อนหลังก็ขอขอบคุณด้วยนะคะเนาะใครที่ฟังอยู่ตรงนี้นะคะ ก็ขอให้คุณนะคะเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูนะคะ คือทุกๆด้านเลยนะคะเนาะจากใจของน้องสำอางนะคะ ไปแล้วค่ะบ๊ายบายขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณ คุณดอกเอื้องนะคะ โทตัน ต้นคำนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะรักรักจากใจนะคะน้องสำอางไปแล้วค่ะบ๊ายบาย